หลายคนรู้จักหญ้าหวานอิสราเอลมานานแล้วนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าหญ้าหวานอิสราเอลมีโปรตีนกี่เปอร์เซ็นต์ วันนี้ WasanNoy จะพามาหาคำตอบไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ WasanNoy Channel วันนี้ผมจะพาไปหาคำตอบเกี่ยวกับหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ ซึ่งที่แปลงที่สวนนี้ปลูกมาได้มากกว่า สอง ปีแล้วนะครับสำหรับการปลูกหญ้าหวาน หลายคนก็จะสงสัยว่าหญ้าหวานมีโปรตีนกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักเกี่ยวกับข้อมูลของหญ้าหวานอิสราเอล เรามาทำความรู้จักว่าทำไมเราจำเป็นต้องปลูกหญ้ากันเลยครับหลายคนมองว่าการเลี้ยงวัวนั้นมีต้นทุนสูง ต้นทุนที่เกิดจากอาหารที่วัวกินแต่ละมื้อ แต่ถ้าเรามองวิธีที่จะลดต้นทุนได้ และยังสามารถสร้างรายได้ได้อีกช่องทางหนึ่ง จากการปลูกหญ้าที่ให้คุณค่าทางอาหารมากพอ กับความต้องการของวัวในแต่ละวัน เนื่องจากหญ้าที่เกิดเองตามธรรมชาติ มีคุณค่าทางอาหารต่ำ ผลผลิตก็น้อย และพื้นที่เลี้ยงสัตว์สาธารณะ นับวันจะน้อยลงไม่เพียงพอที่จะปล่อยสัตว์ไปเลี้ยงเหมือนแต่ก่อน ซึ่งวัวจำเป็นต้องกินหญ้าเป็นอาหารหลัก หากท่านลงทุนปลูกหญ้าพันธุ์ดีไว้ในพื้นที่ของตัวเอง เช่นบริเวณพื้นที่หัวไร่ปลายนา หรือพื้นที่ว่างเปล่า เพียงครั้งเดียวก็จะมีหญ้าใช้สอยไปหลายปีเลยทีเดียว เพราะเป็นแปลงหญ้าดีมีคุณภาพ ให้ผลผลิตสูง เพียงพอต่อการเลี้ยงวัว ไม่ต้องเสียเวลาต้อนไปเลี้ยงไกลๆอีกต่อไป ช่วยลดต้นทุนค่าอาหาร ให้กับผู้เลี้ยงวัวได้ทางหนึ่ง ซึ่งผู้เลี้ยงวัวจะมีรายได้จากการจำหน่ายวัวเป็นรายปี หากมีการดูแลหญ้าเป็นอย่างดีให้มีคุณภาพ ยังสามารถที่จะขายท่อนพันธุ์หญ้าเพื่อสร้างรายได้ได้อีกทาง ที่สำคัญยังมีรายได้จากจำหน่ายขี้วัวเป็นรายเดือนอีกด้วย และถ้าเพื่อนๆอยากเริ่มปลูกหญ้าแล้ว การปลูกหญ้าก็จะมีอยู่สองวิธีด้วยกันนะครับ วิธีที่หนึ่งก็จะเป็นการปลูกด้วยเมล็ดนะครับ ก็จะมีหญ้ากินนี่สีม่วง หญ้าลูซี่เป็นต้นนะครับ ส่วนวิธีที่สองก็จะปลูกด้วยท่อนพันธุ์ ก็จะมีหญ้าแพงโกล่า หญ้าไนท์นะครับ หรือหญ้าเนเปียเป็นต้นนะครับ เรามาดูวิธีการปลูกหญ้าหวานอิสราเอลกันเลยครับ หญ้าหวานอิสราเอลหลายคนบอกว่าโปรตีน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บางคนบอกว่าโปรตีน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักเกี่ยวกับหญ้าหวานอิสราเอล เรามาดูวิธีการปลูกหญ้าหวานอิสราเอลกันก่อนนะครับ หญ้าหวานอิสราเอลหรือหญ้าเนเปียอิสราเอล หญ้าที่มีโปรตีนสูงสามารถไปเลี้ยงสัตว์ได้แทบทุกชนิด เช่นวัว ควาย แพะ แกะ แม้กระทั่งตั๊กแตนก็ชอบกินหญ้าหวานเป็นพิเศษ หญ้าหวานอิสราเอลจะใช้ระยะเวลาในการปลูกไม่นานเพียง สาม เดือนก็สามารถตัดใบให้เป็นอาหารสัตว์ได้แล้ว นอกจากใบจะใช้เป็นประโยชน์แล้ว หน่อหญ้าหวานอิสราเอลยังสามารถนำมาขยายเป็นท่อนพันธุ์ได้อีกด้วย หญ้าหวานอิสราเอลสามารถขยายด้วยท่อนพันธุ์และเมล็ด ซึ่งการปลูกด้วยเมล็ดจะประหยัดต้นทุนมาก แต่ใช้เวลานานมากกว่าการใช้ท่อนพันธุ์ การใช้ท่อนพันธุ์สำหรับการปลูกหญ้าหวานอิสราเอล ควรเลือกท่อนพันธุ์ที่มีอายุมากกว่า สาม เดือนขึ้นไป และนำมาตัดเป็นท่อนๆ เลือกท่อนพันธุ์ที่มีความแข็งแรง บีบแล้วไม่แตกตัดให้ได้ความยาวประมาณ ห้า ป้อง การขยายท่อนพันธุ์หญ้าหวานอิสราเอลมีดังนี้ หนึ่ง นำท่อนพันธุ์หญ้าหวานอิสราเอลไปแช่น้ำ สามถึงสี่ วันเพื่อให้แตกราก สอง เตรียมพื้นที่สำหรับปลูกหญ้าหวานอิสราเอล เลือกพื้นที่ที่ไม่มีน้ำท่วมบ่อย เพราะหญ้าหวานอิสราเอลไม่ชอบน้ำ สาม หากปลูกในแปลงสามารถขุดหลุมลึกประมาณ สิบ เซน หลุมละ สามถึงสี่ ต้น สี่ หลังจากปลูกแล้วนำดินกลบให้ทั่ว หมั่นรดน้ำประมาณ สอง วันในช่วงแรก แต่หากฝนตกให้เว้นรดน้ำไปก่อน ห้า ประมาณ สาม เดือนหญ้าหวานอิสราเอลจะแตกกอสามารถตัดนำไปเลี้ยงสัตว์ได้ เพื่อที่เวลาตัดยอดใหม่ลำต้นจะไม่สูงเกินไป ทำให้แข็งแรงต้านลมได้ดี สิ่งที่ทุกคนอยากจะรู้ว่าหญ้าหวานอิสราเอลมีโปรตีนเท่าไหร่กันแน่นะครับ จากผลวิจัยของ มหาวิทยาลัยม.ขอนแก่นนะครับ บอกว่าหญ้าหวานอิสราเอลจะให้โปรตีนอยู่ที่ สิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ และ สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ช่วงอายุการตัดนะครับ หมายความว่า สี่สิบห้า วันจะมีโปรตีนอยู่ที่ สิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หกสิบ วันจะมีโปรตีนอยู่ที่ สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ ก็จะมีผลวิจัย จากหลายสถาบันนะครับ หญ้าหวานอิสราเอลก็จะมีโปรตีน ที่ลดหลั่นกันไปนะครับ ตั้งแต่ ยี่สิบสามจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ สิบแปดจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ สิบห้าจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ สิบห้าจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในแต่ละช่วงอายุก็จะมีอายุที่ลดต่ำลงไป แสดงว่าการที่หญ้าหวานอิสราเอลช่วงอายุแค่ สี่ สัปดาห์นะครับ สี่ สัปดาห์จะมีโปรตีนเกินไปถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ แต่ถ้าหญ้าหวานเขามีอายุแก่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีโปรตีนที่ลดน้อยถอยลง นั่นหมายความว่าถ้าเราปลูกหญ้าหวานให้ตัดในช่วง สี่ สัปดาห์ก็จะได้โปรตีนที่สูง ต้นยังอ่อนนะครับ วัวควายแพะแกะก็จะชอบมากนะครับ แต่ถ้าหญ้าหวานที่ตัดในช่วงที่แก่ก็คือตั้งแต่ สิบ อาทิตย์ก็คือ สอง เดือน สาม เดือนขึ้นไปนะครับ ช่วงเวลานั้นโปรตีนเขาจะลดน้อยลง แต่เขาจะเหมาะในการทำท่อนพันธุ์ ซึ่งการทำท่อนพันธุ์จะอยู่ที่ สาม เดือนนั่นเองนะครับ สรุปนะครับ หญ้าหวานอิสราเอลสามารถทำโปรตีนได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ แต่ถ้าเราปล่อยให้เขาแก่นะครับ หญ้าหวานอิสราเอลโปรตีนเขาก็จะลดลงลดลงนะครับ อยู่ช่วงประมาณ สิบ สามถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ ข้อมูลนี้ก็ได้มาจากข้อมูลมหาวิทยาลัยขอนแก่นนั่นเองนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ฟังจนจบคลิปนี้สำหรับใครที่กำลังจะมองหาหญ้าพันธุ์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหญ้าหวานหญ้าไนหญ้าเนเปียหญ้าหลงซุปเปอร์หญ้า อะไรก็ตามแต่เนาะก็ขอให้ปลูกทดแทนหญ้าที่เกิดเองธรรมชาติ เนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นหน้าแล้งฤดูแล้งนะครับ แล้วก็เอเนโยด้วย ใครที่มีปัญหาเรื่องหญ้าไม่พอสำหรับการที่จะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงวัวของเรานะครับ แน่นอนว่ามีปัญหาทันที ถ้าแปลงหญ้าสมบูรณ์แล้ว การเลี้ยงวัวเลี้ยงสัตว์ต่างๆ ก็จะไม่เกิดปัญหานะครับ ตอนนี้หลายคนประสบปัญหาเรื่องวัวผอมควายผอมนะครับ เกิดจากหญ้าไม่เพียงพอกินแต่ฟางกินแต่หญ้าแห้ง ดังนั้นเราควรที่จะมีแปลงหญ้าที่สมบูรณ์ มีระบบน้ำแล้วก็ควรมีระบบแปลงหญ้า ถ้าเรามีแปลงหญ้าแล้วนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเราแทบจะไม่ต้องซื้อเลย ไม่ว่าจะเป็นอาหารฟางหรือแม้กระทั่งหญ้านะครับ เราไม่จำเป็นต้องซื้อเลย ถ้าเรามีแปลงหญ้าที่สมบูรณ์ในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ ราคาวัวลดแบบนี้ เราต้องมีแปลงหญ้าที่สมบูรณ์เพียงพอต่อสัตว์ที่เราเลี้ยงนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ หญ้าหนึ่งไร่ต่อวัวหนึ่งตัว พอทั้งปีเลยเนาะ ใครที่อยากจะเลี้ยงวัวเลี้ยงสัตว์นะครับ แนะนำเลยวัวหนึ่งตัวต่อหญ้าหนึ่งไร่เพียงพอแน่นอนนะครับ เหลือๆวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ